ไปแล้วไปแล้วไป ไว้ไปแล้วไปแล้ว เกมไม่เกมเห็นแวบๆเห็นลำไรลำไรแวบๆเห็นลำไรลำไรเหมือนจะเกมหรือเปล่าโอ้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OFF Run Channel วันนี้เรากำลังจะไป ออกทริปที่ แก่นสามชั้นนะจังหวัดนครนายกนะครับก็วันนี้มีสมาชิกไปทั้งหมด หกคนนะ ก็จะมี พี่หนุ่มนำทางนะครับแล้วก็พี่ปูพี่เป้ แล้วก็ คุณปอยแล้วก็คุณคุณแจ็คของเรานะ ก็ต้องบอกว่าทริปนี้เป็นทริปเล็กๆนะจัดขึ้นกัน เมื่อคืนจัดเมื่อคืนไปตอนเช้า เป็นทริปที่ ปุ๊บปั๊บมากนะครับก็ ถือว่าเป็นการออกทริปครั้งแรกของเราเลยนะ ซึ่งต้องบอกว่าเราไม่เคยออกทริปไปไหนกับใครเขาเลยนะตั้งแต่ทำช่องมานะครับอันนี้ก็เป็นครั้งแรกนะเจอหรือเปล่าเกมไหม เกมไม่เกม เกมไหม โอ้โห เกมไม่เกมเห็นแวบๆเห็นลำไรลำไรแวบๆเห็นลำไรลำไรเหมือนจะเกมหรือเปล่าโอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับเกมไม่เกมเกมไม่เกมเกมไม่เกมโอ้ไม่เกมขอบคุณครับ โอ้ยรอด โอ้เอาซะ ใจหายแวบ ไปแล้ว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  bye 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 <laughs> ลงล้อดิ ก็ต้องบอกว่าตอนนี้เราอยู่ท้ายขบวนนะครับโดยที่พี่แจ็คของเรา ลังท้ายนะซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เรามาลังท้ายแทนเขาเดี๋ยวเราจะเดี๋ยวเราจะเช็ค สมาชิกของเราแล้วกันเนาะว่ายังอยู่กันครบหรือเปล่านะ ก็ ต้องบอกว่า อันนี้ก็จะเป็นพี่แจ็คนะครับพี่แจ็คเราพี่แจ็คก็ส่วนมากจะ ไม่ทำคลิปกับเราบ่อยๆนะเพราะว่าแกว่างตรงกับเรานะแล้วก็ อ่าอันนี้คือพี่แจ็คนะครับทุกคนพี่แจ็คพี่แจ็คพี่แจ็คอ่าพี่แจ็คจำได้ยังจำได้ยังอ่าจำได้แล้ว จำได้นะอ่าไปต่อครับไปต่อครับ อีกคนครับอ่านี่พี่แจ็คนะครับ อันต่อครับต่อครับอันนี้คือ อันนี้คือพี่ปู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 ไข่ที่มหาชัยอยู่โอ้โหไอ้เหี้ยเสียงท่อโคตรดัง อันนี้คือพี่ปูนะครับ เอ้ยไม่พี่ปูอันนี้คือพี่เป้นะพี่เป้เออใช่พี่เป้พี่เป้แกขายไอติมมหาชัยอยู่แถว ตลาดนัดบางกอกเหนือนะหรือแถวสายไหมที่เราไปกินกันบ่อยๆนะก็คือคนนี้เลยนะครับอ่าเดี๋ยวเราเช็คกันต่อครับไปออกไปต่อครับไปต่อไปต่อ อ่าอันนี้ก็จะเป็นบักปอยนะบักปอยที่ท่อยิงเมื่อกี้นี่นะต้องบอกว่า บักปอยนี่ท่ออ่ารถเขาจะท่อ เป็นอะไรวะลิ้นกูพันอะไรขนาดนี้วะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยกลับไปเช็คใหม่เดี๋ยวเราขอเลยขึ้นไปก่อนนะเดี๋ยวเรากลับไปเช็คใหม่อีกรอบหนึ่ง อ่านั่นปักปอยไปแล้วปักปอยโอ้โห แซงพี่ปูไปแล้วอ่ะกูไม่รีวิวปอยกูรีวิวพี่ปูอะไร อ่ะอันนี้คือพี่ปูนะพี่ปูคนที่นำเราตอนแรกนะ ก็พี่ปูแก เป็นเพื่อนกับพี่เป้นะแกมาหาพี่เป้บ่อยๆเนี่ยหันมาหันมาอ่าใช่อ่าเราเช็คเสร็จแล้วเราก็จะไปหาปักปอยกับพี่หนุ่มกันนะแต่พี่ปักปอยพี่หนุ่มไปไหนแล้ววะ โอ้โหริ้วเลยกูจะตามทันไหมเนี่ย โอ้ รีวิวแค่นี้แล้ว กูไม่ตามแล้ว ไม่รู้จะรีบกันไปไหนโอ้ไม่ให้รีวิวเลย เซ็ง อ่าจะหนีกูอีกคนหนึ่งแล้วอ้าว แม่ขยันขับหนีกันเลยไว้ให้แก๊งนี้ นี้แก ไปไกลแล้วนะครับ เห็นท้ายยังว่าเห็นท้ายเดี๋ยวจะตามไปอ่ะกูเห็นท้ายแล้วกูเห็นท้ายแล้ว ตามไปรีวิวตามไปตามไปตามไป ตามไปรีวิวก่อนมามามา นี่เราเจอบักปอยแล้วนี่บักปอยต้องบอกว่าอันนี้คือปอยนะครับปอยปอยปอยเฮียแม่งพอกูจะรีวิวมึงก็ขับช้าๆเลยโอ้ กูจะบ้าตายอ่ะกูรีวิวรถพี่หนุ่มก็ได้อ่ะอันนี้คือพี่หนุ่มนะอย่างที่เราบอกก็คือเราพยายามแต่เราจะพยายามแต่งตามพี่หนุ่มนะครับซึ่งต้องบอกว่าพี่หนุ่มแกของแท้ทั้งคันนะดูอย่างคาร์บอนเห็นว่าคาร์บอนแกก็จะใส่ทั้งคันนะแล้วก็โอ้โหไม่ให้กูรีวิวแล้ว โอ้ยพี่หนุ่มให้รีวิวก่อน โอ้ยไม่ให้กูรีวิวเลย ก็อาจจะเป็นการรีวิว ที่แบบ สาหัสสากรรจ์หน่อยนะเพราะพวกพวกพี่เขาเสี่ยงกันเล่นกันนะ ก็อย่างที่บอกเนี่ยเห็นป่ะคาร์บอนจะค่อนข้างที่จะเยอะนะพี่หนุ่ม แล้วก็ปั๊มหลังแกจะเป็นด้วงนะเป็นด้วงบัมโบอ่าแล้วก็สายถักของแกจะเป็นสายถักเอิญเนาะที่เคยที่เราเคยรีวิวกันไปในคลิปที่แล้วนะอ่าไม่ใช่คลิปที่แล้วคลิป คลิปก่อนหน้านี้เออ ต้องบอกว่าแกเป็นคนที่แบบแต่งของคือสุดจริง นะ ซึ่งชิวหน้าแกอย่างสวยอ่ะทุกคนคือแบบ ผมเคยถามร้านนะแต่ร้านในในเมืองไทยมันไม่มีนะมันต้องพีมาจาก ยู เอส นะ ซึ่งก็เป็น ชิวที่แบบไม่เหมือนใครอ่ะเออคือเห็นแล้วสวยอ่ะ เออบ๊ายบาย อ่ะอันนี้อันนี้รีวิวไปแล้วโอ้เซ็งเซ็งเซ็งไอ้ปอยอยู่ไหนวะเดี๋ยวเราตามกลับไปรีวิวรถปอยกันดีกว่า โอ้ย เดี๋ยว คือ จะถึงจะถึงนครนายกกูจะได้กูจะรีวิวครบทุกคนไหมเนี่ย เดี๋ยวเรารอรอปอยก่อนขับรอปอยให้ปอย ขึ้นมาเพื่อที่จะรีวิวรถมันนะต้องบอกว่ารถของของปอยเนี่ยคือแค่ล้ออย่างเดียวก็แสนกว่าแล้วอ่ะเออคือมันเป็นล้อแบบ มาเช็ดที่นี่นะอย่างที่ทุกคนเขาพูดกันนะ คือเป็นล้อที่สะอาดมากนะต้องมาเช็ดที่นี่เท่านั้นนะ เมื่อไหร่จะมากันว่าเมื่อไหร่จะมากันว่า อ่าพี่ปูพี่เป้ไปแล้วสองคนบักปอยอยู่ไหนบักปอย บักปอยเออโอ้โห ว่ามึงจะมาล่อกูซะ นี่ครับนี่คือปอยครับปอยครับนี่นี่ ต้องบอกว่าเนี่ยต้องบอกว่าล้อของปอยคือที่สุดนะ โอ้โหดูท่อมันยิงเลยเห็นป่ะเพื่อนๆ คือ ไม่นี่เป็นไงดูดูดูเย้แค่โชว์เป็นหนึ่ง step <laughs> โชว์เป็นหนึ่ง step โอ้โหนึกว่าจะยกล้อแต่เปล่ายกตูด <laughs> นี่เดี๋ยวพี่เป้พี่เป้ bye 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 หน่อยพี่เป้ เรามารีวิวรถรถปอยกันดีกว่า อ่าเนี่ยต้องบอกว่ารถปอยเป็นล้อมาเชสที่นี่นะครับ นี่เห็นไหมป่ะล้อสีน้ำเงินน้ำเงินเห็นป่ะ ต้องบอกว่าของปอยเนี่ย ใส่ อ่าตัวท่อน้ำแซมโก้ด้วยนะ เออคือแบบสุดอะเห็นปอยบอกว่าต้องดูทั้งคันนะ ใช่ใช่ต้องดูทั้งคันแล้วก็ในส่วนของปั๊มก็จะเป็นด้วงอ่าไม่ใช่ด้วงอ่าเป็นแบมโบ้นะครับแต่แต่ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นแบมโบ้อะไรรู้แต่ว่าคันมันจูนมาทั้งคันนะ แล้วก็ผมเคยถามปอยปอยบอกว่าที่มันจูนมันจูนต้องการยิงไฟออกมาเป็นสีฟ้านะ ก็เดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่ามันจะยิงเป็นสีฟ้าจริงหรือเปล่านะก็ถ้าเราขับมาแล้วมันไม่มีแสงตอนเย็นก็อาจจะได้รีวิวกันนะแต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเราจะถึงร้านบะหมี่โหน่งแล้วนะเนี่ยบะหมี่โหน่งถ้าโหน่งมาแววเนี่ย โอ้ เหมื่อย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  ไว้ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห ดีแล้วเกินตดเนี่ย เออ เรคคอร์ดหรือเปล่าวะเนี่ยกูเนี่ย
อ่านี่ไข่นี่ได้เลย
ไปดึงออกทำไมอ่ะ
ไม่ต้องมีตัวเมียมันอยู่แล้วเออพี่ร้อยเข้าไปเลย
เอ้า
ไม่ได้เอาเชือกผูกกลับมาก่อน
ร้อยเข้าไปเลย
ด้วย
ตัวเมียมันตาย
สักเอ้ยเพิ่งเห็น
เอาพี่ขับมาอย่างเงี้ยนะ
ไม่เมื่อกี้น็อตร่วงลงมาตรงนี้เมื่อกี้นี่ไง
โอ้โห
เออ
ขันเข้าไปได้เลย
ขาด
มือไขไปมือไขก็คลาย
ขาดปะ ขาดปะ
ขาดไหมน่ะ
ไม่ขาดไม่ขาด
อืม
ยังไม่ยังดีนะที่พี่เห็นตอนนี้ไม่เห็นตอนขับอยู่อ่ะเอ้ยไม่ไม่ไม่เห็นอีกทีตอนที่แม่งแม่งหลุดไปแล้วอ่ะ
เฮ้ย
อันนี้คือบริการ service ระหว่างระหว่างออกทริปใช่ไหมครับ
ใช่ครับรถแรงจัดครับ รถมันแรงจัด
รถไหนไม่พอช่างมัน
อันนี้คือหน่วย service ของทริปเรา
ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยไม่ใช่
อ้าว
ตัวเมียก็ไปใส่ข้างหลังว่า
เฮ้ย
ไหน
ไม่ใช่โอ้
อะไร
ไม่ใช่
แล้วตัวเมียของพันของอะไรละมา
ตัวเมียมันอยู่ข้างหลังนะ
เออมันใส่ได้เลยทั้งนั้น
ใส่ได้เลยขันได้เลยอ้าวแล้วไอ้เนี่ย
แล้วตัวเมียมาจากไหนอ่ะไปเก็บของใครมาอีกอ่ะ
อ้าวพี่ไปขโมยของใครเข้ามา
เจมาเปล่า
หินก็ขนมาเห็นไหม
อ้าวชิบหายกลับไปดูเลยรถกูว่าเป็นเนี่ย
หินก็ขนแล้วรถทุกหินใส่
ตอนนี้เราก็มาถึงแก่นสามชั้นแล้วเพื่อนๆก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในนี้จะเป็นยังไงเนาะเดี๋ยวเราไปดูกัน
จะไหลอีกเหรอ
อยู่ข้างนอกว่าไง
เฮ้ยโอ้คุณมาทำไมคุณไม่เล่นเนี่ย ฮะคุณแจ็ค
เล่นอยู่
คุณมาคุณมาถึงนี่คุณมานั่งเล่นโทรศัพท์เลยนะ
เฮ้ยโหผมเปียกกันเนี่ยเยี่ยวใส่กางเกงกันเนี่ย
โอ้
กลัวจัด
ขับมากี่ชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งเล่นอยู่หนึ่งนาที ไหนตอนแรกใครใครบอกจะมาเล่นน้ำนะ
นี่ครับ
คนไหนคนไหน
นี่ครับ
คนนี้คนนี้เล่นน้ำแล้วแล้วสุดท้ายเป็นไง
กลัวน้ำครับ
อ๋อเรากำลังจะขึ้นไป ที่เดิมนะเขื่อนเพื่อที่จะถ่ายรูปรวมแล้วก็กลับบ้านกันนะครับตอนนี้นะ โดยที่มี คุณปูพงศิษฐ์ นำขบวนนะครับ เพื่อนชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะ โอ้โหแต่ละคนนี่คือยิงแบบสุดฤทธิ์สุดเดช